ทำจิตใจมันต้องแน่วแน่อย่างนี้ ไม่เหมือนพระบางองค์ไม่มีความอดทน อย่าทำอะไรให้มันเป็น เวลามันเครื่องกำหนด ความดีต่างหากนะ เป็นตัวกำหนดชีวิตเรา ไม่ใช่เวลาเป็นเครื่องกำหนดชีวิตเรา เรากำหนดเวลาได้แต่อย่าให้เวลากำหนดเรา ปฏิบัติธรรมให้มันเกิดความสุขให้มันสนุกในการปฏิบัติธรรม นี่ถึงจะเรียกว่านักปฏิบัติธรรม เราปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายความชั่วในขันธสันดาน ของเราต่างหาก ไม่ใช่ปฏิบัติตามกฎ ข้อบังคับ ทำแบบเสียไม่ได้ มันก็ไม่เกิดมรรคผลอะไร เราจะปฏิบัติธรรมให้เกิดมรรคผล ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานหลักของธรรมะ ขันติพระพุทธเจ้าให้ไว้ต้องอดทน ต้องอดทน วิริยะต้องมี ศรัทธาเมื่อเราดีแล้วมันต้องให้ครบ การท่างสร้างความดี ทำความดี อาตมาพูดเสมอว่ามันเป็นมงคลต่อชีวิต เราไม่ใช่มานั่งปฏิบัติธรรมไม่มีเหตุไม่มีผลไม่ใช่ การปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างเหตุสร้างผล เมื่อเหตุดีผลก็ออกมาดี ยิ่งจิตเรายิ่งสงบ ปัญญาเราก็ยิ่งเกิด มันจะได้ขับมันจะได้ไล่ มารในจิตในใจของเราให้หมดไป มันชื่อว่ามารคือความชั่ว ชั่วทางกายชั่วทางวาจาชั่วทางใจ ต้องอาศัยปัญญา ที่เล็งเห็นดูรู้ถึงเหตุและผล ในการกระทำทั้งหลาย สมาธิปัญญาเนี่ยมันสำคัญ มันทำให้เราจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันออกมาจากใจก่อนละ มันต้องกลั่นกรองมาแล้ว ว่าจะพูดออกไปเนี่ยมันผิดหรือมันถูก มันควรหรือไม่ควร บางคนนี่พูดออกมาแล้วเนี่ย มันนึกขึ้นได้เนี่ยมันสายไปแล้วคำพูดที่ออกไป มันไม่ระคายหูคนอื่นเขา กลายเป็น ระคายเคือง พูดไปแล้วมันบ่งบอกนิสัยของตนเองด้วย ว่าเราเป็นคนจิตใจยังไง มันบ่งบอกเพราะฉะนั้นไอ้การที่มันกลั่นกรองมาจากใจ ด้วยอำนาจของสมาธิและปัญญาเนี่ย มันให้ความรู้สึกดีๆกับนักปฏิบัติธรรมมากมายเลยทีเดียว เราฝึกฝนธรรมะ เพื่อละสิ่งไม่ดีในใจ กิเลสตัณหาทิฏฐิมานะอาสวะโลภโกรธหลง ความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาท จองเวรเบียดเบียนมันมันทำลายหมด เพราะสิ่งเหล่านี้คือความชั่วสิ่งเหล่านี้คือความเลว สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ อะไรอ่ะเป็นตัวพยามารอย่างร้ายแรงร้ายกาจ เป็นตัวอันธพาล นั้นเวลาเรานั่งสมาธิปัญญาต้องการที่จะละสิ่งเหล่านี้ มันหาหนทาง นี่ถ้าเราไม่อดทนในการนั่งสมาธิ เมื่อจิตมันไม่สงบปัญญามันก็ไม่เกิด คนเราต้องรู้ตัวเองให้ดี ว่าทำอะไรเราก็ มันจะเจริญ แล้วคนเราเนี่ย มันมองออกว่าจะเจริญหรือจะบรรลุ หรือจะก้าวล่วงพ้นจากสามัญสัตว์ จากโลกียะบุคคลไปสู่โลกุตระแล้วเนี่ยมันมันมันมองดู เห็นชัด คือคนที่ภาคเพียรวิริยะอุตสาหะตั้งใจพูดออกมาน้ำคำเนี่ย มันแสดงออกถึงคนมีน้ำใจ มีความอบอ้อมอารีไมตรีเมตตากรุณา ยึดเอาหลักของพรหมวิหาร เป็นธรรมใหญ่ของตนเอง และพระที่ดีเณรที่ดี ให้จดจำไว้เลยว่า อย่าไปเอาสิ่งที่ไม่ดี อย่าเอามาเป็นเยี่ยงอย่าง บรรดาพระภิกษุทั้งหลายที่ไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาเรียกว่าพระเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความเกรงอกเกรงใจ ครูบาอาจารย์ ไม่ได้มองถึงว่าครูบาอาจารย์นี่ท่านต้องเสียสละแค่ไหน แทนที่จะพักผ่อน ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน แม้ไม่ใช่ทางร่างกายแต่ทางใจทางจิตทาง วาจา ความปรารถนากับบุคคลอื่น ช่วยเกื้อกูลเขา อนุ บำรุงวัดวาอารามแล้วก็สถาน ที่อยู่ของทุกคนให้มีความผาสุก พระที่ดีท่านจะต้องมีความเกรงใจครูบาอาจารย์ ไม่ทำตัวอย่างนี้ พระอย่างนี้เชื่อเถอะไม่มีการบรรลุธรรมหรอก แต่จมปลักอยู่ในทางโลก ทุกโศกตลอดเวลา แล้วหาความเจริญไม่ได้คนเราเมื่อแค่ตรงนี้อดทนไม่ได้ ยิ่งไปเป็นคฤหัสถ์ ความยากลำบากความแสวงหา อยู่ในทางโลกมันมากกว่านี้เยอะ เนี่ยมันจะทนไม่ได้ เมื่อทนไม่ได้ ก็ทำดีไม่ได้ เนี่ยมันก็จะตกไปสู่ อบายมุขต่างๆแล้วพระที่ไม่มาปฏิบัติธรรมหรือมาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยไป ไม่ได้บุญด้วยนะบาปเขาสาปูอาสนะให้นั่ง มีคนเขาปูให้ เห็นลุกไปไม่ได้เห็นถึงว่า เขาต้องเสียสละเขาเคารพศรัทธาแค่ไหน อย่าไปเอามาเป็นเยี่ยงอย่าง จงทำดีให้ถึงที่สุด ถึงจะเป็นมนุษย์อันผ่องใสจริงๆ นักปฏิบัติธรรมฝ่ายคฤหัสถ์ก็เช่นกัน ปฏิบัติธรรมแล้วให้มันมีธรรมะให้มีความดี ให้ส่งสมความดีเข้าไว้ อย่าไปสร้างสั่งสมความชั่วเข้าไปในใจ ปฏิบัติธรรมแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเสียเวลาเปล่าๆถามตนเองปฏิบัติธรรม ทางโลกหรือทางธรรม ทางโลกให้ใจสงบก็เอาแค่สงบ ทางธรรมมันต้องมุ่งละ กิเลส ตัดให้ขาดให้ได้ กิเลสมันมีเยอะแยะ สารพัดแห่งมารแห่งกิเลส ค่อยๆเป็นค่อยไปมันก็ ไม่หลงเหลือหรอก เหมือนสุนัข ที่โตมันมีแต่เห็บแต่หมัด เราผู้หาหาหาไปเรื่อยหาไปเรื่อยหาไปเรื่อยจนไม่เหลือ หลายๆท่านหลายๆคนยังปฏิบัติธรรมแล้วยังไม่แจ้งในธรรม ยังยังไม่เข้าใจธรรมะ ยังไม่เข้าใจคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าท่านสอนอย่างไรท่านสั่งอย่างไร ท่านสั่งให้ทำอย่างไรสอนให้ทำอย่างไร ท่านแนะอย่างไรนำอย่างไรท่านทำให้ดูอย่างไร ไม่ได้ศึกษา คนที่บรรลุธรรมเนี่ยมัน หมายมัน ที่สุดจริงๆ คนที่เข้าใจในธรรมเนี่ยยังไม่ต้องถึงบรรลุเป็น พระอริยะชนอริยะเจ้าอริยะ บุคคลอรหันต์ได้ใดหรอก เอาแค่ผู้บรรลุธรรมรู้จักธรรมแล้วก็แหมมัน รอบคอบละเอียด พูดจาแสดงออกบ่งบอกถึงคนที่ มีธรรมะ แต่บางคนปฏิบัติแล้วพูดออกมาเหมือนคนไม่มีธรรมะ ไม่ได้กลั่นกรอง ในการที่จะพูดในการที่จะแสดงออก พอเลิกปฏิบัติแล้วคนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลยเวลาปฏิบัติดี ทำท่าสมาธิดีสงบดี แต่เวลาออกสมาธิแล้วการแสดงออกเป็นเครื่องบ่งบอกว่า ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาเลย ไม่มีธรรมะเลยไม่มีข้อปฏิบัติเลย เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าเราจะพูดอะไร จะแสดงออกอย่างไร ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ให้มันแสดงออกมาบ่งบอกถึงคนที่ผู้มีธรรมะ ผู้ปฏิบัติธรรม ถึงสอนให้ทุกคนลำพึงกับตนเองนะ ใครควรกับตนเองว่า เนี่ยเราจะแก้ไข ไอ้สิ่งที่มันผิดอย่างไร ไอ้สิ่งที่ถูกแล้วมันเจริญละ เราจะทำอย่างไรเนี่ย ไอ้ความชั่ว กิเลสหมดไปไอ้ความดีมันถึงเราทำอยู่แล้ว มันชื่นใจอยู่แล้วมันชื่นจิตอยู่แล้ว อะไรมันก็ไม่ร้ายแรงเท่ามารในใจของเราหรอก มารในใจคือมารคือกิเลส ที่มันอยู่ในใจของเรา ถ้าเราไม่พยายาม ที่จะขับมันละมัน สลัดมัน มัวแต่นิ่งนอนใจ ชีวิตเรามันยั่งยืนสักกี่ปี แต่คนดีคนชั่วมันตายทั้งนั้น พอตายแล้วมันแก้อะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ จงขึ้นสวรรค์ตั้งแต่ตอนเรายังมีชีวิตอยู่เป็นๆนี่แหละ ถามว่าขึ้นยังไงก็เรารู้เนี่ยเราทำความดีใจมันก็สบาย จิตมันก็สบาย เราไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้อิจฉาใคร ไม่ได้ริษยาใครไม่ได้อาฆาตใครไม่พยาบาทใคร ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งที่เป็นมนุษย์ทั้งที่เป็นสัตว์แต่เรามีความปรารถนาดี กับบุคคลเหล่านั้น แก่สัตว์เหล่านั้น เนี่ยเรารู้แล้วนี่คือสวรรค์ของเราแล้ว เรารู้ตัวเองแล้วว่าแม้จะตาย ในวันนี้พรุ่งนี้เวลานี้ เราไม่ตกนรกแน่ เพราะจิตเราจิตดี เป็นสุคติ ที่จะดับไปไม่เป็นทุกขติ เป็นจิตที่ประเสริฐ นั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมเรามันอยู่ที่จิต เรามีจิตมีใจมันเป็นหัวหน้า เพราะนั้นสำคัญ จงถามตัวเองว่า ไอ้จิตใจของเราทุกวันเนี่ย มันคิดยังไง เอาคนรอบ ข้างใกล้ตัวเราเราคิดยังไง เนี่ยเรายังมีโกรธเกลียดคนอื่นไหมชังคนอื่นไหมอิจฉาเขาไหม ริษยาเขาไหมยังเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไหม อยากจะเอารัดเอาเปรียบเขาไหมเบียดเบียนเขาไหม หรือเราไม่ได้เบียดเบียนเขาหรอกไม่ได้เอารัดเอาเปรียบเขาหรอกแต่มันไส้ มันไส้ก็ไม่ได้คนปฏิบัติธรรมอิจฉาเขาไหมอิจฉาก็ไม่ได้ ผู้ปฏิบัติธรรมผู้บรรลุธรรมมีแต่ความยินดีกับคนอื่น เพราะเจริญพรหมวิหารเป็นหลัก เนี่ยตรงนี้คือหลักใหญ่ ของนักปฏิบัติ ที่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะกี่องค์ ท่านใดก็ตามจะเน้นสอน หลักใหญ่ตัวนี้ให้ทุกคนเนี่ยเจริญซึ่งพรหมวิหาร และก็อิทธิบาทภาวนา สองอย่างนี้บรรลุธรรมแล้ว สองอย่างนี้ถึงที่สุดของความเป็นอริยชนอริยบุคคลแล้ว คนเราเมื่อมีเมตตากรุณามุตตาอุเบกขาเนี่ยคิดว่าจะไปคิด ทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้อย่างไร อิจฉาเขาได้ไหมริษยาเขาได้ไหมเบียดเบียนเขาได้ไหม ทับถมเขาได้ไหม เนี่ยไม่ได้เลยคนเราพอเจริญทำอย่างนี้แล้ว มันคนละเรื่อง และยิ่งประพฤติปฏิบัติให้ทำเจริญขึ้นเจริญขึ้นด้วยอิทธิบาทภาวนา ใจมัน สอดส่องไปในความมีฉันทะ มุมานะในการประพฤติปฏิบัติเพื่อการบรรลุธรรม ไม่ใช่บรรลุทางโลก เดี๋ยวทุกโศกจะตามมาบรรลุธรรมเนี่ย สวรรค์นิพพานมันเปิด มันทำให้เกิด ในสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลทั้งหลาย วิริยะ เพียรประกอบในสิ่งนั้นให้สำเร็จบริบูรณ์ จิตมั่นคง หนักแน่นไม่หวั่นไหว ไปกับโลกธรรมทั้งหลาย มังสารู้ชัดว่ากินที่ตนเองทำเนี่ย มันทำเพื่ออะไร เหมือนเรารู้ว่าเรามาปฏิบัติธรรมนะเพื่ออะไร บางคนบอกไปทำเพื่อให้สบายใจเนี่ยเรารู้แล้วเพื่อสบายใจเพราะใจเราไม่สบายจึงต้องปฏิบัติธรรม ที่ใจไม่สบายเพราะอะไรเพราะหงุดหงิดมีเรื่อง สิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยเหตุแห่งวิบากแห่งกรรม แห่งความไม่สมหวังผิดหวังจึงต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจของเรา มันวางอารมณ์ได้ ให้รู้เกิดและดับ ว่ามีเกิดก็ต้องมีดับ มาแล้วไป มีแล้วหมดอะไรต่างๆให้รู้ถึงความที่เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา เนี่ยการปฏิบัติธรรมมันให้ความสุขอย่างนี้มันให้ความรู้ ยิ่งในธรรมทั้งมวล เนี่ยอย่างนี้ มันจึงก่อเกิด กุศลมหาศาล ทำให้เราเนี่ย ไม่อยากที่จะเวียนภพเวียนชาติพอไม่อยากเวียนภพชาติไม่อยากจะเกิดมีทุกข์ไม่อยากจะมาพลัดพรากไม่อยากจะมา หมดสูญสิ้น มันก็จะต้องทำบุญทำกุศลบำเพ็ญตนให้เกิดประโยชน์แล้ว ไม่เอาละไอ้สิ่งที่ชั่วที่เลว ไม่คิดด้วยไม่ทำด้วยไม่คิดด้วย คนเราพอมุ่งในธรรมแล้วอย่าลืมว่าชั่วก็ไม่คิด พูดก็ไม่พูด ทำก็ไม่ทำ นี่แหละคนที่จะนำตนเองไปสู่ความเป็นยชนยบุคคล แต่ถ้านักปฏิบัติธรรมคนใด ปฏิบัติแล้วเนี่ยยังคิด ในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับหลักธรรม กับการปฏิบัติ ยังคิดยังพูดยังทำ ในสิ่งที่เป็นกิเลส ไม่ตรงกับหลักธรรมคำสอนพระเจ้าแล้วก็ไม่บรรลุธรรมหรอก ให้ฟังธรรมสัก ร้อยปีพันปีหมื่นปีก็แบบบรรลุธรรม แต่คนฟังธรรมแล้วครั้งเดียวแล้วรู้ ติดเข้าไปในจิตเลย ไปในสันดาน แห่งตนเลยว่า ชั่วฉันไม่เอาฉันจะทำแต่ความดีบรรลุคนเหล่านั้นบรรลุ การบัติธรรมไม่ได้อยู่ที่รูปแบบ ไม่จำเป็นเราต้องมานั่งสมาธินุ่งขาวห่มขาวหรือทำอะไร ขอให้เรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย จิตใจจดจ่อในธรรม ไม่พูดกัน ฟังธรรมแล้วจิตนิ่งเอาไปประพฤติปฏิบัติ ฟอกจิตตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์ให้ทุกวันทุกวัน นะโดยหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความกตัญญูเป็นที่ตั้งเนี่ย สร้างแต่สิ่งที่ดีงามตลอดเวลา เท่านี้มนุษย์ ได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว มนุษย์เราเนี่ย ติดอยู่คำสอนเดิมๆงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข รู้ไหมสิ่งเหล่านี้คือทางโลก แต่ทางธรรมของเรางานคือชีวิตชีวิตคืองาน ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นจะทำชีวิตไปในงาน จะทำงานเพื่อดำรงอยู่ซึ่งชีวิต ธรรมเหล่านี้แหละทำให้คนบรรลุธรรม เพราะไม่ติดยึด ไม่ติดยึดในวัตถุใดๆ ไม่หลงแม้จะมีวัตถุแต่ไม่หลงในวัตถุ แม้จะมีวัตถุแต่ไม่ติดอยู่ในวัตถุ เหมือนเรามีสังขารคือตัวตนแต่เราไม่ติดอยู่ในตัวตน ที่เรียกว่าสังขารของเรา เรามีอายตนะ ทั้งภายนอกภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสแต่เราก็ไม่ติดอยู่ใน อายตนะแห่งกิเลสทั้งมวล ก็สักแต่ว่ามีอายตนะ รู้เกิดรู้ดับ ตลอดเวลา ทั้งภายนอกภายใน นั่นแหละคือคนมีธรรมะนั่นคือคนที่ ได้เข้าไปสู่กระแสแห่งธรรมะ อย่างลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นจงถามตัวเองว่าทุกวันนี้ อายตนะของเราเนี่ย ทั้งภายนอกภายในมันเป็นกุศลหรือมันเป็นอกุศล เนี่ยลองคิดดู ถ้ามันเป็นอกุศลก็ไม่บรรลุธรรมถ้าเป็นกุศลก็บรรลุธรรม เพราะนั้นแยกได้เลย มีอายตนะไปในทางกิเลส ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อตาได้เห็นอยากได้ เกิดความโลภเนี่ย หูได้ยินแหม อยากได้ เกิดความโลภเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราแยกแยะได้ มันหลักสำคัญเหล่านี้เนี่ยเราอย่าปล่อยผ่านนักปฏิบัติธรรม ต้องพยายามนำมันมาให้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับเราให้ได้ ให้มันเป็นกุศล จงทำลายอกุศลในใจตนเองให้หมด จงสร้างกุศลในใจตนเองให้มีให้มากขึ้น เท่านี้ทุกคนบรรลุธรรม